โอ้แฮมแฮมแฮมโอ้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้พ่ายแพ้ให้กับผีสอง จนไม่เหลือสภาพนะครับเพราะผีเองก็โกงเหมือนกับเรา <laughs> ไม่เราไม่ได้โกงนะผีต่างหากที่โกงดังนั้น ในครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นให้ผ่านนะครับ โดยกฎก็ยังข้อเดิมครับ คือเราจะไม่ใช้อายนะครับ เราจะไม่ใช้อายเฉยๆแค่นี้ครับ อย่างอื่นก็จะยังใช้อยู่ ชุบชีวิตเราสามารถชุบได้ประมาณ 3 ครั้งนะครับทุกคน
Apple. Apple.
โอ้จังหวะนี้เราก็รีบลงมาเลยครับ พระเจ้า เขาเรียกว่ามันลงตามเรามานะครับ แบบนี้ มันรู้สึกเหมือนประตูจะเปิด จริงครับเรารอวิ่ง cooldown เสร็จดีกว่า skip ครับ มันก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับ ดีนะไม่ออกไปถ้าออกไปเมื่อกี้เราจะโม่งเท่งเลยนะครับ รอมันไปรอวิ่ง cooldown เสร็จนะครับ ไม่ใช่รอมันไปรอมันไปแล้วก็วิ่ง cooldown เสร็จนะครับ skip ครับ โอเคครับย้ายห้องย้ายห้องจังหวะนี้โว้มาพอดีด้วย อันนี้ชาลีมานะครับ โอเคมันไปแล้วระหว่างนี้ที่ผม เลือกลงชั้นใต้ดินก่อนนี่ เพราะว่ามันเป็นชั้นที่ เราสำรวจง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ หลบหลีกให้ดีๆนะครับ มันชัดเสียเหลือเกินทางออกอยู่ใต้ดินทุกคน มันยังอยู่ไกลอยู่นะถือเป็นความโชคดีของเรามากเลยนะครับ ดีนะเข้าทัน ไม่งั้นม่งเท่งตามระเบียบครับ เราชุบชีวิตได้แล้วนะถ้าเราได้มากกว่า10ถุงซึ่งตอนนี้เราก็ได้12นะครับ โอเคเปิดปิดแล้ว อุ้ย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 อันนี้มีประตูเดียวครับมีประตูเดียว โอ้ไม่เหมือนมันจะมาทางนี้นะครับโอ้โหปิดไว้เลยครับ ถ้าเกิดมารู้เราตาย ตายอย่างเดียวนะครับตาย 100% คือเหมือนเสียงมันอยู่แถวๆนี้นะครับ มันก็ต้องทำใจแหละถึงฝันร้ายแต่มันก็ใหญ่ โอเคครับมันย้อนกลับไปแล้ว โอ้พระเจ้า เว้ยกระสือโอเคครับ วิ่งถอยหลังผมวิ่งไม่ทันนะไม่เป็นไรครับเราชุบชีวิตได้สกิปครับ โอเคครับเรากลับมาอีกครั้งแล้ว พระเจ้ามันอะไรกันครับเนี่ย หลบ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 ไม่เห็นโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วบังเอิญผีก็เกิดตรงนี้ซะด้วยนะครับทุกคนสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆ โอเคครับมันไม่เกิดสักทีโอ้โหเมื่อกี้ชาลีมาเกิดตรงชั้นนี่พอดีครับ เขาเรียกว่าพอดีอะไรเช่นนี้ อย่าจำได้ไหมจากครั้งที่แล้วโอเคเราวิ่งคูลดาวเสร็จนะครับ แล้วเป็นความจริงนะครับที่ว่าชาลีมันมาโผล่ตรงเนี้ย ผมเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วนะทุกคน หลบหลบทำได้แค่หลบหลบแล้วก็สวดภาวนานะครับว่าเขาจะไม่ทำร้ายเรา โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ หลบ ผมรู้ครับว่าเราพลาดไปหลายถุงเลย แต่ถ้าประตูไม่ปิดเราก็ไม่กล้าครับ โอ้ไม่ เฮ้ย รอดไปทีครับ โอ้โอ ดีนะที่ยังไหวพริบพอนะครับยังมีไหวพริบพออยู่ อันนี้โผล่มาตามรูปครับโผล่มาตามรูปโอ้โห ชีวิตสุดท้ายของเราแล้วเราจะใช้มากกว่านี้ไม่ได้นะปกติเรามีแค่ชีวิตเดียวนะครับอ่ะเราใช้ไม่มีกฎอะไรมากผมใช้วิ่งขั้นเทพก็ได้ไหมแต่นั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเรา skip เอาวิ่งขั้นเทพดีกว่านะครับผม skip ครับ กลับมาแล้วนะครับ กับความรุ้นระทึก เป็นอะไรที่รุ้นระทึกมาก แต่โชคยังดีนะครับที่ว่าเราเช็คหมดแล้ว อู้ล่ะล่ะชาลีใช่ไหม ว้ายแย่แล้วล่ะครับมีคนเห็นเรามีคนเห็นเราโอ้ไม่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  ว้ายอีโอเคนะครับเรารอดแล้ว เราพ้นระยะสายตามันได้แล้วก็รอด ผมบอกแค่นี้เลย ดีนะครับวิ่งขั้นเทพช่วยชีวิตเราไว้ ถามว่ามันเข้าห้องได้ไหมประตูเปิดมันเข้าได้นะครับ แล้วดูครับมันยังอยู่นะ แล้วประตูมันก็ปิดช้าซะด้วยนะครับโหมดฝันร้ายเนี่ย เช็คตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาหลบห้องนี้ต่อนะ รอมันไปแค่นั้นครับรอมันไปรอมันไป ไปแล้วเราก็มาสำรวจตรงนี้ต่อเลยครับ โอเคครับประตูปิดพอดีโชคดีมากเลย โอ้ย เราต้องทำใจเลยครับเจ้าชาลีมันโผล่มาบ่อยเหลือเกิน ถามจริงเถอะ พี่ไม่คิดจะไปที่อื่นบ้างเหรอ อู้อย่าให้มันเห็นนะครับอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นมาหลบตรงนี้ก่อนครับ โอเคชาลีโผล่มาแน่ๆเฮ้ยผมใช้วิ่งขั้นเทพ2รอบแล้วนะครับผม skip for วิ่งขั้นเทพนะครับ skip ครับ โอเคครับเรากลับมาแล้ว มันต้องเล่นแบบไม่กลัวแล้วไหมครับ เขาก็เรียกว่าไม่กลัวเกินนะแบบเนี้ย โอ้ดีนะหลบได้ แล้วมันก็มาอีกแล้วนะครับโชคดีเกินไปไหมหรือโชคร้าย ฮัลโหล มันเหลือห้องสุดท้ายนะครับที่ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย ว้ายโอ้ไม่นะทำไมวิ่งถอยหลังมันช้ากว่าวิ่งหลักๆเลยนะครับ ด้วย อันนี้สวยครับอันนี้เขาเรียกสวย 100% ครับชุบชีวิตที่3ครับรอบนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ชุบชีวิตตัวเองเยอะขนาดนี้นะครับโอเคพอดีแล้ว skip พอวิ่งขั้นเทพนะครับผม skip ครับ มันถึงเวลาแล้วนะครับ ผมวิ่งไปเลยครับ โอ้โหดันมีผีอยู่ตรงนี้นะครับโชคร้ายหน่อย เราก็มาหลบนะครับ โอเคครับแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะผ่านแล้วนะครับทุกคนในที่สุดผมก็เล่นผ่านแล้วโอ้ นี่ขนาดชุบชีวิตตัวเองนะครับชุบ3ครั้งกว่าโอ้โหลำบากมากเลยครับอันนี้ และก็เป็นอย่างที่ผมคำนวณไว้นะคือเราใช้ทั้งหมด3ชีวิตในการเล่นนะครับถามว่ามันนับรวมใน achievement ไหมก็ น่าจะไม่นะครับเพราะว่าเราตายนี่ครับเราต้องเล่นจากตรงเมนูนี้ครับมันถึงจะได้ดาวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนหรือว่าแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคนเห็นผีแล้วใช่ไหมครับคือโหดมากนี่เหมือนแค่รอบวอร์มมือหรือลองมือเฉยๆนะครับยังไม่ชำนาญเลยนะครับคือต้องไปหัดมามากกว่านี้ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืม like and subscribe ด้วยนะครับทุกคน เย้